สูตรซูเปอร์พธนูล่องหนและมังกรไฟฟ้าทำสามดาวบ้าน สิบสอง ดีมากทางที่ใช้ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้ในคำอธิบาย สามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้สูตรนี้ได้เลย วิธีการตีบ้านก็ไม่ยากครับ มาถึงก็ดูเลยนะครับว่าว่าเราจะเข้ายังไงนะครับ โดยแก้วมองว่าแก้วจะเข้านะครับ โดยแก้วจะโจมตีป้อมอินทรีโจมตีควีนโจมตีเสาลาวานะครับ โดยเราจะเข้าไปจากตรงนี้เข้าไป โดยใช้ลาวาลงไปด้านในนะครับ การปล่อยนะครับ เราจะปล่อยลาวาลงไปก่อน แล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไป โดยแก้วใช้ลาวาครับลงไปหนึ่งตัว แล้วก็ใช้บอลลูนลงไปนะครับ จุดละสามตัวที่อาวุธเลยนะครับ ปล่อยบอลลูนลงไป ใช้ปูเดียลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ skill คัมภีร์มตะครับเข้าไปเลย ก็ปล่อยอุดรบเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับ จังหวะนี้เลยอุดรบจะเข้าไปนะครับ เจอพัดพามาครับ เราเข้าไปเพิ่มครับ แล้วก็จะปล่อยฐานออกมา แล้วปล่อยน้ำยาล่องหนลงไปนะครับ ใช้ น้ำยาล่องหนลงไปเพิ่มนะครับ ปล่อยยาบ้ายาโคน แล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่ม โอเค เราโจมตีป้อมอินทรีได้ครับ เราเข้าไปเพิ่ม ใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับ ได้เสาลาวา ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ เราล่องหนลงไปเพิ่ม ก็จะโจมตีบ้านได้ครับ แล้วก็จะโจมตีป้อมด้านซ้ายครับ เป็นปืนใหญ่ แล้วก็เครื่องกวาดอากาศครับ เราสามารถที่จะได้มาครับ จากนั้นครับก็ไปที่ X-Bow จะเห็นว่าเราเหลืออาวุธที่ไม่หนักมากแล้วนะครับ แก้วจะเข้า โดยแก้วใช้คิงไปด้านซ้ายนะครับ จะให้คิงไปด้านบน เพื่อที่จะโจมตีได้ง่ายครับ โดยแก้วใช้ควีน อ่ะแก้วรอแป๊บหนึ่งรอให้คิงมาก่อนครับ คิงจะเข้าไป เมื่อป้อมธนูครับยิงมาที่คิง แก้วจะปล่อยควีนลงไป ตรงนี้เลย โอเค จากนั้นแก้วจะใช้มังกรไฟฟ้าครับลงไปด้านล่าง เป็นหน้ากระดาษครับยัดเข้าไป เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ด้านบนเนี่ยคิงกับควีนจะไปด้วยกันครับ แล้วก็จะโจมตีได้ดีเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาปะกันตอนท้ายนะครับ ซึ่งมังกรไฟฟ้าครับจะเข้าไป การที่เราเล่นนะครับ พยายามหาบ้านที่เป็นเสาลาวาห้าเส้นครับ หรือว่าเป็นลาวาเส้นเดียวสองเส้นครับ แล้วก็ห้าเส้นหนึ่งหนึ่งป้อมนะครับ เพื่อที่จะให้ป้อมสุดท้ายนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้ซุปเปอร์ธนูโจมตีเนี่ย ให้มันเป็นห้าเส้นครับ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการโจมตีครับ เพราะถ้าเราเหลือเส้นเดียวนะครับ เส้นเดียวมันจะโจมตีมังกรไฟฟ้าได้ดีเลย แก้วก็เลยพลาดบ่อยนะครับ แก้วลอง test มานะครับ แก้วเจอบ้านที่เหลือป้อมลาวาเส้นเดียวนะครับ แล้วมังกรไฟฟ้าก็ตายยับเลยครับ ฉะนั้นให้เหลือหาป้อมที่เป็นมีบ้านหนึ่งป้อมนะครับ ที่เป็นเสาลาวาห้าเส้นนั่นเอง แล้วก็คิงไปด้านบนครับ ก็มีควีนตามมาครับมังกรไฟฟ้าเข้าไป เราโจมตีได้ดีเลยครับ นี่ก็เป็นสูตรที่แก้วภูมิใจนำเสนอเลยนะครับ กับการใช้มังกรไฟฟ้านะครับ เป็นสูตรที่สนุกดีมังกรไฟฟ้าจะเข้าไปนะครับ เหลือเป็นคิง เหลือเป็นมังกรไฟฟ้านะครับ เหลือเป็นควีน เราจะเข้าไปนะครับ กับเวลาที่เหลืออยู่อีก สามสิบแปด วินาทีสุดท้ายนะครับ มาดูกันว่าเราสามารถที่จะเก็บสามดาวได้หรือไม่นะครับ โอเคมังกรไฟฟ้าเข้าไปนะครับ ก็จะซัดป้อมพูลงไปได้ เหลือเป็นป้อมเทสลา แล้วก็ป้อมข้อมดนะครับ ก็พังลงไป เราก็ได้มาสามดาว มาชมหมายที่สองกันต่อนะครับเราเจอบ้านหลังนี้นะครับแก้วพยายามที่จะเข้าไปนะครับเพื่อที่จะเอาให้คุ้มเลยนะครับโดยแก้วจะเข้าด้านล่างเข้าไป โดยการเข้านะครับเราจะใช้ลาวานครับลงไปด้านล่างครับเพราะว่าป้อมพูด้านซ้ายอัปเกรดอยู่เนาะเราจะปล่อยลาวาลงไปด้านล่างตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้บอลลูนลงไปนะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สองครับแล้วก็ใช้ปูเดียลงไปนะครับโอเค เราเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการใช้เรือรบเข้าไป เดี๋ยวแก้วปล่อยเรือรบเข้าไปนะครับแก้วจะดูว่าแก้วจะใช้ skill คัมภีร์มตะได้เมื่อไหร่นะครับตรงนี้เลย แล้วก็เข้าไปนะครับเราใช้ โอเคโดนพัดพามานะครับเราจะเททหารลงไปนะครับแล้วก็ใช้ล่องหน โอเคเราล่องหนลงไปนะครับเราล่องหนลงไปเพิ่มปล่อยยาบ้า ยาโคนครับแล้วก็จะ ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับตรงนี้เลย เราก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะได้ป้อม ป้อมลาวาด้วยนะครับเราเข้าไปเหลือล่องหนอยู่หนึ่งขวดครับใช้ลงไปเราสามารถที่จะได้ลาวาด้านขวาหรือไม่ครับมาดูกันว่าเราจะได้ไหมโอ้ไม่ได้นะครับแต่เราได้ด้านบน ก็จะไปด้านขวานะครับโจมตีไปที่เสาลาวา และได้ไหม เราจะไม่ได้ครับแต่สิ่งก่อสร้างเหลือไม่เยอะมากแล้วนะครับฉะนั้นเราใช้คิงลงไปด้านล่างครับปล่อยควีนลงไปแล้วเราก็ใช้มังกรไฟฟ้านะครับกระจายกันไปเลยก็จะเข้าไปนะครับเดี๋ยวเป็นสารวาที่น่ากลัวนะครับรวมถึงป้อมพูด้านบน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับคือท่านผู้ชมเป็นการปล้นเนี่ยเราอาจจะเลือกบ้านยากหน่อยครับอาจจะกดหานานนะครับกว่าจะเจอบ้านที่ถูกใจและมันก็ต้องบวกมากับบ้านที่รวยนั่นเองแต่ถ้าเป็นในวอลครับผู้ชมสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับถ้าแคนผมชมเนี่ยให้เลือกครับว่าตีบ้านไหนก็ได้นะครับก็สามารถที่จะเลือกบ้านที่ใช่นะครับหาบ้านที่มีเสาลาวาห้าเส้นอยู่หนึ่งป้อมนะครับหรือว่าสองป้อมก็ได้และเหลือเก็บไว้ตอนท้ายครับให้มังกรไฟฟ้าไปจัดการและตอนต้นเนี่ยเราก็เข้าไปพังทะลวงเลยนะครับเพื่อที่จะเก็บเปอร์เซ็นต์ให้ได้มากที่สุดเลยเหมือนตอนนี้นะครับก็สามารถที่จะพังอาวุธได้เยอะมากๆเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับนี่คือที่มาของสูตรซูเปอร์พลธนูล่องหนนะครับว่าทำไมเขานิยมเล่นกันครับเพราะว่าถ้าเจอบ้านที่ใช่นะครับมันจะโจมตีได้คุ้มมากๆเลยนะครับไม่แล้วตอนท้ายนะครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะใช้อะไรก็ตามครับจะใช้มังกรไฟฟ้าจะใช้โกแข็งจะใช้เปก้าใช้อะไรครับก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมตาสุดท้ายกันต่อเลย มาชมหมายสุดท้ายกันต่อนะครับโดยแก้วจะตีบ้านหลังนี้ชมกันครับซึ่งการเข้านะครับกำลังหาทำเลอยู่นะครับแก้วมองว่าบริเวณด้านขวาครับน่าจะโอเคเลยเพราะด้านล่างครับเป็นลาวาห้าเส้นทั้งสองป้อมเลยใช่ไหม อ่าน่าจะใช่นะครับโดยเราจะเข้าไป ก็เราจะเข้าไปด้านขวานี่แหละโดยใช้ลาวาลงไปนะครับแล้วก็ใช้บอลลูนลงไป ชุดละสามตัวครับปล่อยลงไป แล้วก็ใช้ปูเดลลงไปนะครับเจอทางแคนด้วยนะครับถือว่าเยี่ยมเลย เราใช้ซุปเปอร์พนูลงไปนะครับแล้วก็จะเข้าไป โดยเรือรบจะเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้คัมภีร์มตะนะครับแล้วก็กดเททหารลงมาครับเราใช้ล่องหนลงไป แล้วเราก็จะทำการล่องหนลงไปเพิ่มปล่อยยาบ้า ปล่อยยาโคลน ปล่อยล่องหนลงไปเพิ่มนะครับตรงนี้เลย โอเคเราจะล่องหนลงไปเพิ่ม ก็จะโจมตีบ้านได้นะครับแล้วก็จะโจมตีสารวาได้นั่นเองเราลงไปเพิ่มนะครับเราได้ป้อมอินทรีไหมได้นะครับถือว่าเยี่ยมเลยเราได้ เอ็กโบ ด้านบนครับเหลือเสาลาวาห้าเส้นอยู่หนึ่งป้อมนะครับฉะนั้นเราจะเข้าไปกันครับซึ่งเราก็น่าจะได้นะโอเคเราได้เนาะเราจะเข้าไปกันครับโดยแก้วมองว่าแก้วเช็คคิงไปด้านบนครับแล้วก็จะไหลไปด้านบนกัน แล้วก็เดี๋ยวแก้วจะทำการใช้ ควีนครับลงไปด้านบนตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้มังกรไฟฟ้าไปหนึ่งตัวด้านขวา และแก้วก็จะปล่อยมังกรไฟฟ้านะครับลงไปตรงนี้หมดเลยโอเคเดี๋ยวมังกรไฟฟ้านะครับมันจะเข้าลงมาด้านล่างนั่นเอง ก็จะเป็นแผนที่แก้ววางไว้นะครับก็สนุกดีนะเราได้วางแผนนะครับว่าเราจะลงมังกรไฟฟ้ายังไงเพื่อที่จะได้ประสิทธิภาพมากที่สุดเลยนะครับยังไงก็ลองเล่นดูเนาะโดยมังกรไฟฟ้านะครับจะโจมตีด้านบนตรงนี้ก็สามารถที่จะจัดการป้อมพูได้แล้วนะครับเอาอย่างครับเป็น เอ็กโบ ครับแล้วก็จะเข้าไป มังกรไฟฟ้าจะเข้าไปนะครับคิงใช้ท่าไม่ตายแล้วนะครับแล้วก็ใช้ควีนเข้ามานะครับโดยมังกรไฟฟ้าจะลงมา แล้วก็มังกรไฟฟ้าจะเข้าไปนะครับเหลือป้อมพุนะซึ่งตรงนี้นะครับมันห่างกันแค่ช่องเดียวนะครับมังกรไฟฟ้าสามารถที่จะชิ่งไปได้นั่นเอง แต่มันชิ่งไปด้านบนครับไม่ชิ่งไปด้านล่างได้ไหมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้ป้อมพุไม่พังลงไปนะครับอาจจะงานเข้าได้ อาจจะงานเข้าได้นะครับมังกรไฟฟ้าด้านขวาสองตัวนะครับเจอเครื่องกวาดอากาศไปนะครับยากเลยนะครับแล้วก็ควีนจะเข้ามานะครับโดยควีนจะต้องโจมตีกับกำแพงก่อนเลยนะครับเดินมังกรไฟฟ้าเข้าไปโอ้ยโชคดีนะครับได้ป้อมพุมานะครับเกือบไม่รอดเลยแล้วก็มังกรไฟฟ้าจะเข้าไปนะครับควีนเราใช้ skill หายตัวเลย นี่ก็เป็นความสนุกของสูตรนี้เลยนะครับกับการใช้ทางฝั่งของซูเปอร์พธนูล่องหนแล้วก็ทางฝั่งของมังกรไฟฟ้านะครับเป็นสูตรที่สนุกแก้วอยากจะนำมาฝากกันยังไงเอาไปเล่นแล้วดีไม่ดีสามารถที่จะกลับมาคอมเมนต์บอกแก้วได้นะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบผลงานของแก้วสามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจากใจจริง
The best of the best, we will not back down our rest till we drink from the cup of the winner. Hey, Clash tonight, Clash tonight.